เจดีย์กลางน้ำ สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็ยังอยู่ที่วัดป่ากุงนะคะ หรือวัดประชาวนาราม อำเภอศรีสมเด็จจังหวัดร้อยเอ็ดเช่นเดิมนะคะ ต่อจากคลิปที่แล้วยังไม่ไปไหนนะคะ ยังอยู่ที่เดิม ทีนี้เรามาดูศาลากลางน้ำนะคะ ที่นี่จะเป็นเจดีย์อนุสรณ์หลวงปู่ศรีมหาเวโรจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นเจดีย์กลางน้ำมีน้ำพุสองน้ำพุสองข้างอย่างสวยงาม แต่วันนี้เขาไม่ได้เปิดน้ำพุนะคะ มีน้ำพุสองข้างสวยงามเป็นที่ตั้งสังขารของหลวงปู่ศรีมหาวีโร พระเกจิอาจารย์ สายวิปัสสนา เพื่อให้ศิษย์และประชาชนทั่วไปได้สักการะอยู่ในวัดป่ากุงนะคะ บรรยากาศที่นี่ก็เงียบสงบนะคะ ร่มเย็นนะคะ เหมาะแก่การมาวิปัสสนา ที่นี่ก็จะมีที่วิปัสสนาที่ว่าให้คนมานั่งสมาธินะคะ นี่คือเจดีย์กลางน้ำนะคะ ข้างในก็จะเป็นที่ตั้งสังขารของหลวงปู่ศรี ท่านได้มรณภาพแล้วนะคะ ก็คือไม่เปื่อยไม่เน่านะคะ ร่างของท่านก็จะอยู่ตรงที่เจดีย์กลางน้ำแห่งนี้นะคะ แวะมาสักการะขอพรได้ค่ะ ที่นี่มีทั้งมีไก่ มีเป็ด มีไก่ มีนกยูง บรรยากาศดีนะคะ เยอะร่มเย็นนะคะ ร่มเย็นดี ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ